แนวทางในการจัดงานศพ หรือการสวดอภิธรรมอภิธรรมไม่มีไม่มีต้องเอามาสวดอะไร ถ้าจะ ให้อาตมาวิเคราะห์ในแบบที่พระเจ้าวางไว้เนี่ยก็ ตายแล้วเนี่ยให้เผา เพราะมีพายะเนี่ย ฟังธรรมพระเจ้าบรรลุธรรม แล้วอยากบวชออกแสวงหาบาตรจีวรไม่ได้ถูกวัวขวิดตาย สาวกมาบอกพระเจ้าพายะเสียชีวิตแล้ว พระเจ้าก็บอกเอาศพไปเผาแล้วทำเจดีย์ให้ สาวกบอกทำไมต้องทำขนาดนี้ก็บอกพายะปรินิพพานแล้ว นี่ก็เป็นตัวอย่างว่าศพจัดการยังไงเผา อ่าเพราะนั้นงานศพเราก็คือเผา แล้ว เวลามีงานศพเนี่ย ญาติต้องมารวมกันใช่ไหม กว่าญาติจะเดินทางมาเนี่ยคงต้องใช้เวลาระดับหนึ่ง เราลองดูซิว่า อ่า ก่อนเผาพระเจ้าเนี่ยใช้เวลากี่วัน เจ็ดวัน รอพระมหากัสสปะ จุดไฟเผาเท่าไหร่ไม่ติดไม่ติด เทวดากันไว้รอให้พระมหากัสสปะมาถึงก่อน เพราะนั้น ถ้าโยมจะเก็บศพก็เอาสักเจ็ดวัน ตามแบบพระพุทธเจ้า รอญาติมาครบ เมื่อญาติมาครบทำยังไง มีการประชุมกันเมื่อตาย โลงเนี่ยไม่ควรปิดไว้ควรเปิดให้ดูศพ เป็นการได้พิจารณาให้เห็นคนตายคนตายจริงคนตายเป็นอย่างนี้ ได้พิจารณาเรื่องอสุภะซึ่งพระเจ้าจะพูดเรื่อง ฐานที่ตั้งของสัมปสัมปชัญญะสิบเก้าฐาน ให้เห็นศพมากๆเห็นศพบ่อยๆแล้วก็น้อมเข้ามาในตน ว่าตัวเองก็ต้องตายอย่างนั้นเหมือนกัน อ่าอย่าไปกลัวอย่าไปอิจฉาละอาใจเปิดดูจับดูซิเป็นไงศพเย็นไหม ตัวเย็นเจี๊ยบเลยใช่ไหมใครเคยจับศพอย่างนี้ นั้นสัมผัสดู เหม็นไหมตาดูจมูกดมกลิ่นซิสัมผัสซิเป็นยังไงนี่แล้วก็น้อมมาเราจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน อย่างนี้ จากนั้นแล้วเนี่ย เมื่อมีคนมารวมกันเนี่ยผู้เจ้าให้ทำอะไร เมื่อมีการประชุมกันผู้เจ้าให้ทำกิจสองอย่าง หนึ่งนั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้าสองกล่าวธรรม เพราะนั้นพากันนั่งสมาธิ พาหมู่ญาตินั่งสมาธิ เอาพระสูตรที่ตรัสกวาเสฏฐะ เอาพระสูตรที่บอกเรื่องทิศหก ที่บุตรควรทำต่อบิดามารดาคือทำบุญอุทิศให้ผู้ บิดามารดาผู้ล่วงลับ เอาพระสูตรตรัสว่าเศรษฐะเรื่องการแผ่เมตตาทำยังไงนั่งสมาธิ ละอกุศล ตั้งจิตแผ่เมตตาให้กับผู้ตาย ได้โดยตรง เห็นนะ นี่คืออย่างที่หนึ่งอย่างที่สองผู้เจ้าบอกให้กล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว นั้นเราก็กล่าวธรรมะเองหรือกล่าวไม่ได้ก็เชื้อเชิญนิมนต์พระมาแสดงธรรม เชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว แค่นั้นเอง นี่คือกิจสองอย่างที่ต้องทำส่วนนั่งสมาธิผลพลอยได้ก็คือโยมได้การแผ่เมตตาได้การอุทิศบุญกุศลด้วยให้กับผู้ตายโดยตรงไม่ต้องวิ่งหาน้ำหาแก้วไม่ต้องมีพิธีกรรมพวกนี้ตัดไปเลยไปได้เลยเพราะไม่ใช่ศาสนาพุทธผู้เจ้าไม่เคยบัญญัติ แล้วก็ตัดประเด็นไปเนี่ยเจาะเป็นเรื่องๆนั้น ประมวลทำมาแล้วเนี่ยโยมต้องใช้กี่พระสูตรเห็นนะ นั้นโยมต้องรู้จักพุทธวจนะเยอะไงแล้วโยมจะจัดงานศพโยมได้แจ๋วเลยนิมนต์พระมาถวายทาน ศพเก็บไว้ที่บ้านก็ได้ ไม่ต้องไปที่วัดก็ได้ ไม่ต้องให้วัดเป็นภาระในการเผาในการอะไรก็ได้การจัดการเผาเป็นเรื่องของเทศบาลก็ได้ไม่เป็นภาระต่อวัด โยมก็ นิมนต์นักบวช ผู้มีศีลเข้ามาสู่บ้านของเรา โยมก็ใช้พระสูตรตัวนี้ว่า นักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดผู้นั้นจะได้อานิสงส์ห้าอย่าง หนึ่ง ความเลื่อมใสในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนผู้ใดเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ อย่างที่สองการลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะเป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง อย่างที่สามการละความตระหนี่อันเป็นมลทินในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ สี่ การที่มนุษย์ทั้งหลายจำแนกแจกทานในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดนั่นเป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ อย่างที่ห้าการที่หมู่มนุษย์ทั้งหลายได้ฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใดนั่นเป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่ โยมก็จะได้อานิสงส์ห้านี้ อืมแค่นั้นเอง โยมยายอาตมาเสียชีวิต อาตมาก็เอาศพมาตั้งไว้ที่ศาลาที่วัด แล้วก็ เอาญาติมามามานั่งมานั่งสมาธิมาฟังธรรม แผ่เมตตา ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเสร็จแจกหนังสือแจกซีดีไปไล่กลับบ้านได้ละ ใช่ไหม ก็ทำมาตั้งแต่เย็นแต่บ่ายถึงเย็นค่ำก็อ้าวกลับแยกย้าย ก็ทำอย่างเนี้ย สามวันเจ็ดวันห้าวันห้าวันเจ็ดวันพออ้าวญาติพี่น้องครบแล้วใช่ไหมอ้าวครบเรียบร้อยทุกคนรับทราบรับรู้หมด ก็อ้าวไปเผาที่ไหนก็เผา แต่โยมยายเขา สละร่างให้กับโรงพยาบาลนะรถโรงพยาบาลก็มารับไปเอาไป จบอย่างนี้เสร็จพิธีง่ายไม่เห็นต้องทำอะไรเลย ใช่ไหมอืม